สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเรา มีเรื่องราวดีๆมามอบให้ทุกท่าน ได้รับฟังกันอีกเช่นเคย วันนี้เราขอเสนอหัวข้อเรื่อง โง่ตั้งนานรู้งี้กินไปตั้งนานแล้ว เพกาหรือลิ้นฟ้า ผักพื้นบ้านแต่สรรพคุณล้นเหลือที่ถูกลืม คนสมัยโบราณมีความเชื่อว่า ห้ามปลูกต้นเพกาไว้บริเวณบ้าน เพราะฝักเพกา มีรูปร่างคล้ายๆกับดาบหรือปลายหอก อาจนำมาซึ่งความเดือดร้อนและเลือดตกยางออกแก่เจ้าของบ้านได้ ในขณะเดียวกันคนจีนก็จะเรียกต้นเพกาว่ากระดาษพันใบ เพราะลักษณะของเมล็ดที่มีปีกสีขาวซ้อนกันอยู่ ก้านฝักเพกาชูสูงขึ้น ส่วนยอดของลำต้น จะมีฝักแบนใหญ่ห้อยลงมา และดูคล้ายกับลิ้นขนาดใหญ่ที่ห้อยอยู่ ชาวอีสานจึงนิยมเรียกว่าลิ้นฟ้า สรรพคุณของเพกาถือว่ายอดเยี่ยมมาก และหาทานได้ยากมากๆในยุคปัจจุบัน สรรพคุณมีดังนี้ หนึ่ง ฝักอ่อนและยอดอ่อน จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดให้ลดลงได้ สอง ฝักอ่อน มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ หรือเรียกว่าช่วยชะลอความแก่นั่นเอง สาม ใบช่วยบรรเทาอาการปวดไข้ ด้วยการที่เอาใบไปต้มน้ำดื่ม สี่ รากและฝักอ่อนใช้เป็นยาบำรุงธาตุ และ ห้า ฝักอ่อนมีประโยชน์ต่อสุขภาพ สามารถกินเหมือน ผักทั่วไปได้เลย อีกอย่างหนึ่งฝักเพกา มีชื่อเรียกว่าเหล็กประดับยอดพระปราง มีสิบกิ่ง มีรูปร่างที่คล้ายกับฝัก เพกาถือว่าเป็นของสูง ที่ไม่ควรนำมาปลูกไว้ในบริเวณบ้าน เช่นเดียวกับต้นโพหรือต้นไทร แต่สามารถนำไปปลูกไว้ที่สวน ไร่นาหรือบริเวณรั้วบ้านได้ไม่ถือว่าผิดอะไร ต้นเพกาหรือเรียกอีกอย่างว่าลิ้นฟ้า เป็นไม้ยืนต้น และเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่มีถิ่นกำเนิดในอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมไปถึงประเทศไทย และถึงแม้ว่าต้นเพกาจะมีอยู่ในหลายๆประเทศ แต่มีเพียงประเทศไทยเท่านั้น ที่นำเพกามารับประทานเป็นผัก โดยเจ้าต้นเพกาจะมีลักษณะทั่วไปคือ ลำต้นตรงไม่ใหญ่มากนัก กึ่งผลัดใบ หรือไม่ผลัดใบ สูงประมาณ ห้าถึงสิบสอง เมตร และลำต้น จะขนาด สิบถึงสิบสาม เซนติเมตร เรือนยอดเปลือกนอก สีน้ำตาลแตกเป็นร่องตื้น เปลือกในสีเหลืองแตกกิ่งก้านน้อยๆส่วนตามความเชื่อของคนโบราณที่บอกต่อๆกันมาว่า เขาจะห้ามปลูกต้นเพกาไว้ในบริเวณบ้าน เพราะฝักของเพกามีรูปร่างคล้ายๆดาบหรือปลายหอก อาจทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้าน มีเรื่องเดือดร้อนและเลือดตกยางออกได้ เพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ